สวัสดีนะคะเพื่อนๆ มากันอีกแล้วนะคะ เยอรมนีอังกฤษรัสเซียวันนี้นะคะ วันนี้ก็จะมาให้แนวทางตัวเลขตามสูตรนะคะ ตัวนี้ ตามสูตรเม็ดเดียวศูนย์ หนึ่งนะคะอ่ะศูนย์เจ็ดนะคะ เม็ดที่สองศูนย์หนึ่งนะคะ ตัวนี้ นะ เม็ดกันอยู่ที่ เจ็ดหนึ่งค่ะนะ สามชุดนี้เด่นๆนะคะ แล้วก็จะกันให้อีก กันให้อีกก็จะเป็นหกศูนย์แล้วก็หกหนึ่งนะคะ หกศูนย์หกหนึ่ง หกสอง แล้วก็เจ็ดสองนะคะ นี่เลยค่ะ เลขไม่ชนนะคะ ก็เป็นแนวทางตัวเลขนะคะ วันนี้นะคะ ตามสูตรนะคะ เยอรมนีอังกฤษรัสเซียตัวนี้นะคะ เรามาลุ้นด้วยกันนะคะ เลขตามสูตรนะคะ อย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เจ็ดหนึ่งศูนย์แล้วก็ เจ็ดหนึ่งสองนะคะ เด่นๆของเขานะคะ แล้วก็เจ็ดสองศูนย์ค่ะ นะ สามตัวเด่นๆ ฟันที่ เจ็ดกับศูนย์ขอฟันที่ศูนย์นะคะ วันนี้ ขอฟันศูนย์ค่ะ ไปแล้วค่ะเฮงๆปังๆค่ะ บ๊ายบาย